นั่ง ดีมาก ดีมากชัตเตอร์ มาทางนี้ลงมาอันนั้นมันจะออกนอกฟรีอันนั้นลง ชัตเตอร์นั่งลง ดีมากเอาม็อบ ม็อบดีมากเก่งมากมาพอ อันนี้ ดีมากดี นั่ง ดีมาก เก่งมาก ชัตเตอร์ยืนดีมากดีเก่งมาก นั่งลงลูกนั่งลง นั่งก่อนนั่งก่อน ดีมาก อะไรขอมือสิ ดีมากขอมือข้างนี้ขอข้างนี้เดี๋ยวข้างนี้บ้างนี่ข้างนี้ดีมากข้างนี้ดีมากเก่งมาก ชัตเตอร์นะครับกลัวสายจูงกลัวสายจูงกับโซ่คอนะครับ จูงแรกๆจูงไม่ได้เลยดิ้นแล้วก็กัดโซ่ครับดิ้นดิ้นดิ้นแล้วก็กัดโซ่ แล้วก็กลัวตอนนี้ก็ยังมีอาการกลัวอยู่หน่อยๆนะครับ ก็จะใช้อาหารฝึกเอา มาชัตเตอร์มานี่มามาจุ๊บ มาลูก ไปลงให้หายคิดถึงครับยังไม่เก่งหรอกตัวนี้แต่ก็ พอทำได้นะครับ ถ้าไม่กลัวนะทำได้ถ้าเกิดวันไหนเขานึกกลัวขึ้นมา <laughs> มันก็จะยากหน่อยนี่เราก็ค่อยๆปลอบกันไปนะครับหมาขี้กลัว ยืนดีมาก นั่งลง อ่ะออฟ ออฟลงดีมาก นั่ง ชัตเตอร์ ดีมากโอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ